เออเซ็นเอกสารเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวครับ วันนี้ ไปทานข้าวกับผมนะครับ
ค่ะ เออค่ะ
โถนุชนุชไม่น่าไหวตัวทันเลยอะ
พี่การ
นุช คุณเข้าไปทำอะไรกับการในห้องน้ำ
เออ ขออนุญาตค่ะ มีเอกสารที่จะต้องเซ็นค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ช่วงบ่ายก็จะมีเอกสารมาให้เซ็นอีกนะคะ
อ๋อ แล้ว ทำไมคุณไม่รวบรวมให้ผมทีเดียวล่ะครับ เอ๊ะหรือว่า อยากจะเดินมาหาผมบ่อยๆนะ
อะไรของคุณคะ ก็ มาให้เซ็นเอกสารไงคะ พอดีว่าเอกสารนี้ต้องใช้ด่วนวันนี้
อ๋อ แต่ถ้า คุณจะทำแบบที่ผมพูดเนี่ย ผมก็ไม่ติดนะครับ
เออเซ็นเอกสารเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวครับ วันนี้ ไปทานข้าวกับผมนะครับ
ค่ะ เออค่ะ
เจอกันที่รถนะครับ
โอ้ยเหนื่อยก็เหนื่อย ไม่เห็นมีใครมาช่วยทำงานเลย
แหม ไปหาท่านประธานทีไรเนี่ย ยิ้มกลับมาทุกทีเลยนะ
บ้าแก ใครยิ้ม ไม่มีอะไรหรอก
ฉันไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็ตามใจแก
<coughs> นุช นี่เป็นรายชื่อลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทของเรา พี่ สรุปมาให้นุชแล้วนะ
ขอบคุณนะคะพี่การ พี่ไม่เห็นต้องทำให้เลยหนูสรุปเองก็ได้หนูเกรงใจอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่อยากช่วยนุช
แหม เลือกยากจังเลยเนาะ คนหนึ่งก็รวยเป็นถึงประธานบริษัท อีกคนก็ ไม่ได้รวยเท่าอ่ะ แต่ก็แสนดี เอาอกเอาใจเก่ง อัน แล้วถ้าเป็นแกอะแกเลือกใคร
ถ้าเป็นฉันเหรอ ฉันก็จะเลือก
โอ้ ไม่ต้องพูดก็ได้นะ ฉันว่าคนอย่างแกอ่ะไม่มีบุญวาสนาหรอก ดูสวยๆอย่างนู้นสิ ได้
แล้วแกจะถามเพื่อ แล้วนี่ว่าฉันไม่สวยอีก นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าฉันเกิดรวยกว่านี้เนี่ย อัมพัชราภาเนี่ยชิดซ้ายเลย
แหม มันมาก
ก็ต้องมั่นสิเพราะคนมันสวย
แหวะ
เออ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรล่ะจ๊ะ
ป่าป่า ไม่มีอะไร เอ่อ นุชครับ เที่ยงนี้เรา ไปกินข้าวกันไหมครับ
เออ ขอโทษนะคะพอดีว่านุชมีนัดแล้วอ่ะ
นัดใครอ่ะนี่อย่าบอกนะว่านัดท่านประธานอ่ะ
เออคือ ใช่อ่ะ
ก็อย่างว่าแล้วนะพี่การอ่ะก็เป็นแค่พนักงานจนจน จะไปเทียบอะไรกับท่านประธาน
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ นี่พี่การไปกินข้าวกลางวันกับนุชไหม ให้ท่านประธานเลี้ยงพนักงานอีกสักคนก็คงไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
ฮะ
อืม อืม อร่อยมาก
นี่นุช คุณชวนการมาทำไมเนี่ย
เออคือ
ทำไมล่ะครับ ก็ผมเนี่ยสนิทกับนุชเขานะครับ เราเนี่ยนั่งทำงานข้างกันทุกวันเลย เวลากินข้าวเราก็กินด้วยกัน แม้แต่กลับบ้านก็ยังกลับทางเดียวกันเลยครับ หรือแม้แต่
พอ ผมรู้แล้วครับว่าคุณสนิทกัน แต่ก็ควรมีมารยาทบ้างนะครับ ผมชวนนุชมาทานข้าว ไม่ได้ชวนคุณ
แหม ท่านประธานอย่าใจแคบเลยครับ เลี้ยงข้าวพนักงานทั้งทีเนี่ย มันก็ต้องเลี้ยงหลายคนไปเลย ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยครับ ถ้าเลี้ยงนุชคนเดียวนะ เดี๋ยวพนักงานคนอื่นเนี่ยเขาจะนินทานะครับท่านประธาน นี่ผมหวังดีกับท่านประธานนะครับ
พอหวังดีเหรอครับ ถ้าหวังดีมากเนี่ยไม่ต้องมาทำงานให้เหนื่อยไหมครับ กลับไปนอนพักผ่อนอยู่บ้านให้สบายๆดีกว่านะ
ไม่เป็นไร
ผมจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินเดือน
ไม่เป็นไรครับ
เปลือง
เออทุกคนคะ
ครับ
กินข้าวกันดีกว่าค่ะนี่อันนี้อร่อยมากเลยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ
เชิญครับผมเชิญเลยครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่
ขอบใจจ้านุช
กินเยอะๆเลยนะคะ นี่
กินเถอะครับผม
อร่อยมากเลย แกงนี้ก็อร่อยมากเลยแกงเหลือง
อืมอ
นี่ค่ะน้องรันื
ม
ป่านนี้ไม่รู้เป็นไงบ้างเนาะ
ฉันว่า เละ
ใครเละ พี่การหรือท่านประธาน
นั่นไง ลองถามดูดิ
นุชเป็นไงบ้างอะพี่การกับท่านประธานว่าไงบ้าง
ก็ไม่ได้ว่ายังไงนะ
ได้ไงอะ
นี่แกก็บ้าเนาะ เอาผู้ชายกินข้าวสองคนทำได้ไงอ่ะ
ไม่สวยทำไม่ได้นะจ๊ะ
โอ้ยแกทำเป็นเล่นไปฉันว่านะแกต้องเลือกสักคนหนึ่งอะแกจะคบสองคนแบบเนี้ยไม่ได้นะเว้ย
ก็ฉันเลือกไม่ถูกนี่ดีทั้งสองคนเลย ถ้าเป็นแก แกจะเลือกใคร
ถ้าเป็นฉันเหรอฉันก็จะเลือก
โอ๊ยไม่ต้องเลือกหรอก อย่างอันน่ะไม่มีสิทธิ์เลือกหรอก
เอา อีนี่ ช็อต feel ตลอดเลยมึง
คู่นี้ก็กัดกันตลอดเลย ทำงานต่อ อร่อย
นุช พี่ส่งบ้านไป
ไปครับนุชเดี๋ยวผมไปส่ง เอานะ ไปกับผมนี่แหละครับ ซ้อนท้ายมอไซค์เนี่ย ผมว่า มันอันตรายนะ
อ้าว ท่านประธาน ผมว่านะ ไปกับท่านประธานเนี่ยมันจะดูน่ากลัวกว่านะครับ ผมไม่รู้ว่าท่านประธานเนี่ยจะพานุชเขาเนี่ยไปแวะที่ไหนบ้างหรือว่าถึงบ้านหรือเปล่านะครับ
นี่ คุณการ คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไง
ก็หมายความอย่างที่พูดนั่นแหละครับ
คือ ท่านประธานคะพี่การคะเดี๋ยวนุชกลับกับเพื่อนๆดีกว่าค่ะ
อ้าว
บ๊ายบายนะคะขับรถกันดีๆ
เอา นุชครับ นุช คุณการครับ
ครับ
เพราะคุณคนเดียวเลย
อ้าวคุณโทษผมได้ไงล่ะครับ ผมว่านะ ที่นุชเขาไม่ไปกับท่านประธานเนี่ยผมว่า เขาไม่ไว้ใจท่านประธานหรือเปล่าครับ ฮะ
<laughs> คุณการนี่ปากดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับ
ผมว่า คุณการก็ไม่ใช่คนโง่นะครับน่าจะพอรู้ว่าอยู่บริษัทนี้เนี่ย ต้องทำตัวยังไง
โอเคครับไม่ต้องห่วงผม สบายๆกับท่าน
ครับ
ขอท่านขับรถกลับบ้านด้วยสวัสดิภาพนะครับ
เช่นกันครับ
บ๊ายบาย
แกอะทำไมไม่เลือกกลับกับสักคนหนึ่งอ่ะจะได้ไม่ต้องเดินไกลแบบเนี้ยกว่าจะถึงรถไฟฟ้าน่ะ
ฉันเกรงใจอ่ะแก คืนฉันกลับกับท่านประธานพี่การเขาก็ไม่พอใจ ถ้าฉันกลับกับพี่การท่านประธานก็ไม่พอใจอีก
อิจฉาจริงๆเลย มีแต่ผู้ชายมารุมจีบไม่เหมือนฉันกับอัน
เดี๋ยวก็มีแหละแกคิดมาก
แล้วเมื่อไหร่ล่ะฉันรอมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ยไม่เห็นหลงมาสักคนเลย
แกก็ไปขอดิไปมูอะไรอย่างเงี้ย
มูที่ไหนก่อนแก
มูเตลูเดือ
เป็นไงแก วันนี้หน้าตาดูสดชื่นจริงนะ
แหมจะชมว่าสวยก็บอกมาเหอะ
โอ้ฉันยังไม่ได้พูดเลย
อรุณสวัสดิ์ครับ นี่คาปูเพิ่มหวานสำหรับนุช
แหมพี่การเอาใจเก่งแบบเนี้ยใครได้เป็นแฟนเนี่ยโชคดีตายเลยอะ
ก็โชคดีของนุชนี่แหละครับ
พี่การ
เออ พี่แย่แล้วเอาอย่าลืมกินกาแฟนะเดี๋ยวละลายหมด
นุชครับ เดี๋ยวกลางวันนี้เนี่ยคุณไปทานข้าวกับผมหน่อยนะ อ๋อ แล้วก็ ไม่ต้องพาคนอื่นไปด้วยนะครับ พอดีผมนัดลูกค้าไว้อะช่วยไปต้อนรับลูกค้าให้หน่อยนะ
ได้ค่ะบอส
ส่วนแก้วนี้เนี่ยผมขอนะครับ พอดี อยากกินกาแฟอยู่พอดีเลย ขอบคุณนะ
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย กาแฟ
นุชพี่การ ช่วยไปดูในห้องน้ำหน่อยดิสายฉีดมันน้ำไม่ไหลอ่ะ
โอเคได้ไปนุชเข้าไปดูหน่อย ไป นี่ดูใกล้ใกล้ใกล้นิดนึงนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นิดเดียว
นี่พี่การนุชรู้นะว่าพี่แกล้งเนี่ยถ้ามันน้ำมันไหลขึ้นมาน้ำมันก็พุ่งเข้าหน้านุชสิ
น้ำไม่ไหลหรอกดูสิว่าใครปิดก๊อกน้ำเอาไว้ แค่เปิดก๊อกน้ำก็ไหลแล้ว
แล้วใครทำ เรารีบออกกันไปดีกว่าค่ะ
ไป โถนุชไม่น่าไหวตัวทันเลยอะ
พี่การนุชเกือบเปียกทั้งตัวเลยแล้วนะเมื่อกี้
ไม่เปียกหรอกไป
นุช คุณเข้าไปทำอะไรกับการในห้องน้ำ
เออ พอดีว่า สายยางมัน
ถ้างั้นเที่ยงเนี้ย คุณไม่ต้องไปกับผมละ
โอ้ท่านประธานแล้วใครจะเป็นคนไปช่วยรับรองลูกค้าล่ะคะ
งั้นคุยไปกับผมแทนแล้วกัน
ค่ะ ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วเหรอคะท่านประธาน
เรียบร้อยแล้วครับ งั้นผมว่าเรากลับกันเลยไหมครับ
ท่านประธานคงจะคอแห้งค่ะดื่มน้ำให้หมดก่อน อ่ะเอาไปวางบนเตียง อุ้ยเร็วๆหน่อยสิ ช้าๆนี่ ค่าจ้างแก จำไว้นะว่าเรื่องเนี้ยแกไม่รู้แกไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเข้าใจใช่ไหม
ไม่เห็น แต่ว่าได้ยิน
อ่ะ หูหนวกหรือยัง หูหนวกหรือยัง
ฮะ อะไรนะ อะไรนะ
ได้เงินแล้วก็ใส่หัวออกไป
นี่ครับ
เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย
นี่ไอ้ยามแกหักหลังฉันเหรอฉันให้แกไปตั้ง1,000แล้วนะ ยามหน้าเลือด
นี่ไงเขาให้มากกว่าโชคดีนะฮะ
โฟ แกทำแบบนี้ทำไมทำเพื่ออะไร นี่ แกจะทำอะไรท่านประธาน แกจะมัดมือโชว์เขาเหรอ
โฟ พี่ไม่คิดเลยนะว่าโฟจะเลวได้ขนาดนี้
นี่พวกแกสองคนตามฉันมาได้ไงเนี่ย
ฉันไม่ได้โง่นะ ฉันรู้ว่าเธอวางแผนแกล้งพาท่านประธานเข้าไปเจอฉันกับพี่การในห้องน้ำ ทำให้ท่านประธานเข้าใจผิด
และผมก็รู้ด้วยว่าคุณมีแผนอะไรที่สกปรกมากกว่านั้น แต่ผมก็ไม่คิดเลยว่าคุณเนี่ยจะเลวได้ขนาดนี้
ฉันสงสัย ฉันเลยตาม GPS ของท่านประธานมา จนได้มาถึงที่นี่ ท่านประธานคะท่านประธานคะท่านประธาน ท่านประธาน ท่านประธานคะ
ผมอยู่ที่ไหนอะ
ลุกก่อนนะคะ เขาก็รู้นะคะ
คุณโฟ นุช การ
คือ โฟเขาวางแผนพา ท่านประธานมาขืนใจอะค่ะ
ฮะ ขืนใจเหรอ เฮ้ย นุชมาช่วยผมเหรอ
ใช่ค่ะ พี่การด้วย
มีอะไรเสียหายบ้างไหมครับ
ขอบใจนะ
แล้วนี่ท่านประธานจะจัดการกับโฟยังไงดีครับ
ก็ไล่ออกจากบริษัท แล้วก็ส่งเรื่องนี้ให้ตำรวจเขาจัดการ
ไม่นะคะท่านประธาน หนูแกช่วยฉันด้วยสิ
นี่การ ผมไม่เข้าใจอ่ะ คุณมาช่วยผมทำไม คุณต้องการจะ กำจัดผมให้พ้นทางไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ได้อยากจะกำจัดใครพ้นทางทั้งนั้นแหละครับ สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือ ผมแค่อยากชนะใจนุชเขานะครับ
ถ้างั้นเรื่องนี้เนี่ย เราคงต้องแข่งกันอีกยาวนะครับ
พร้อมเสมอครับ
โอ๊ยไม่อยู่แล้วเว้ยเฮ้ย
ไปไหน
เฮ้ยปล่อยนะคุณตำรวจ เฮ้ยนี่มัน ยามนี่
ไม่ใช่ครับ นั่นน่ะคือน้องชายฝาแฝดของผม น้องชายผมบอกว่ามีการลักพาตัวเกิดขึ้น เดี๋ยวคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ ไปครับ
ไม่ไปได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่นึกเลยนะคะว่าโฟเขาจะเป็นคนแบบนั้นน่ะ
ไปนุช กลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวผมไปส่ง
ค่ะ
โน้ต อย่าลืมพี่สิ
ไปทั้งสองคนเลยค่ะมาค่ะ
แกนี่นะ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของพวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรา